จงตั้งสติประคองสติไว้ให้มั่นณถ้ำนี้คงยังไม่มีใครตามมาทัน พี่จะไปหาน้ำและหาว่านยามาให้เจ้า ถ้าพี่ไม่กลับมา เจ้าอย่าไปไหนเป็นอันขาดรอพี่
สิ่งที่เธอต้องการที่สุดคือน้ำครับ ด้วยบุญญาธิการของอินทิราจึงเกิดอัศจรรย์ สายธารน้ำทิพย์จึงไหลผ่าน สู่สายตาเธอ
ช่วยด้วย
ด้วยความหิวกระหาย อินทิราจึงวักน้ำขึ้นมาดื่ม และชำระร่างกายและเสียงหนึ่งก็ดังในส่วนประสาทของเธอ
อินทิรา เจ้าได้ยินเสียงข้า ใช่หรือไม่
ท่านเป็นใคร เป็นเสียงใคร
ข้าคือ พ่อปู่สมิงพราย ผู้ดูแลถ้ำอาถรรพ์แห่งนี้ บัดนี้ เจ้าอินทิรา เจ้าได้ต้องคำสาปของถ้ำอาถรรพ์นี้
คำสาป
เจ้าจงก้มหน้ารับกรรม นับจากบัดนี้เป็นต้นไป เจ้าจะมิใช่ ราชธิดาอินทิราอีกต่อไป
ท่านพูดอะไร
แต่เจ้าจะกลายเป็นหญิงอัปลักษณ์ มีนามว่าดำดง
ไม่จริง ท่านพูดอะไรข้าไม่เชื่อ
ข้าจะให้โอกาสเจ้า แก้อาถรรพ์คำสาป นับจากวันนี้ จนถึงวันจันทคา เจ้าจงหาดอกกุหลาบสีดำ กำเอาไว้ในมือ บุรุษที่รักเจ้าจริง จุมพิธีหน้าผาก ก่อนถึงวันจันทคา คำสาปจะมาลายหายไป
หยุดพูดได้แล้ว
หากแม้ครบกำหนดแล้ว เจ้าหาสองสิ่งนี้มามิได้
หยุดพูดได้แล้ว
อินทิรา เจ้าจงก้มหน้ารับกรรม เพราะเจ้าจะกลายเป็นหิน เป็นศิลา อยู่กับข้า ชั่วกับชั่วการ
หยุดพูดได้แล้วข้าไม่เชื่อ ออกไป ออกไป
เมื่อได้ฟังปู่เจ้าเขาพูดสาบ
ไม่
เหมือนมีบาปตามติด จิตฟุ้งซ่าน
ออกไป
หรือคำสาปอินพรหมยมบาล
ช่วยด้วย
เป็นตำนานชีวิตสาว เจ้าดำ ดง
ไม่ เขาไม่เชื่อ
อินทิราพี่มาแล้ว
พูดอะไร
อินทิราไม่นะไม่ไม่ไม่นะไม่นะอินทิราไม่
ไม่ ไม่ ไม่
อินทิรา
ภานุวัตรราชบุตรเจ้าเอ๋ย เจ้าจงฟังคำข้าณบัดนี้อินทิราน้องเจ้า ต้องคำสาปแห่งธรรมอาถรรพ์นี้ แต่ข้าจะให้เวลาเจ้า แก้คำสาปอาถรรพ์ จนถึงวันจันทคา เจ้าจงส่องแสวงหากุหลาบสีดำมาให้น้องเจ้ากำเอาไว้ในมือ บุรุษที่รักน้องเจ้าจริง จุมพิธีนาภา คำสาปจะมาลายหายไป หากแม้นครบกำหนดแล้ว เจ้าหาสองสิ่งนี้มามิได้ เจ้าจะมิมีโอกาส ได้พบกับอินทิรา เพราะนางจะกลายเป็นหินศิลา อยู่กับข้า ชั่วกาลปวสาน
ข้าจะทำเอง ข้าจะหามาให้ อย่าทำอะไรน้องข้า ข้าทำเอง เจ้าไปกับข้า
พระเจ้าค่ะ
ข้ามีภารกิจหน้าที่สวรรค์ข้าต้องไปเด็ดดอกกุหลาบสีดำพอฟังคำที่ตอกย้ำดวงใจ
กุหลาบดำ
เมื่อท่านทรงชัยสั่งให้ไป นำมา
ทำไมไม่ไปหากุหลาบแดงหาง่ายจะตายไปไปหาทำไมกุหลาบดำ
เปี่ยมธรณีปัตตภีพระสุธากุหลาบดำจะนำมาที่พี่อยากจะช่วยหา
พระเจ้าค่ะ
อินทิรา อดทนไว้นะน้อง ก่อนคืนจันทรคราสพี่จะกลับมาหาเจ้า